สวัสดีชาว MetaHuman แล้วก็คุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้ทุกคนนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการบิวปืนกระบอกหนึ่งที่ล่าสุดผมเพิ่งได้โพสต์ลงไปในชุมชนของช่องนะครับ ตัว community ของช่องเนี่ยว่าเป็นอีกหนึ่งกระบอกที่ผมตัดสินใจจะหยิบขึ้นมาทำโดยการลัดคิวทุกคิวเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นหนึ่งกระบอกที่ผมได้มาตั้งแต่ต้นเกมในการได้จากตู้ตีตุ่นนะครับ แล้วก็ตัดสินใจหยิบขึ้นมา เพราะว่าผมไปเจอคลิปวิดีโอจากช่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปวิดีโอแล้วก็ชื่อช่องไว้ให้ดูนะครับว่าผมไปเจออะไรมาแล้วทำไมผมถึงเลือกที่จะหยิบปืนนี้มารีวิวดูว่าบิวเอาไปใช้งานจริงเนี่ยมันเต็มประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหน แล้วมันคุ้มค่าพอที่จะหยิบมาเล่นหรือเปล่า แล้วมันเล่นง่ายไหมในแบบที่เราเห็นจากในตัวอย่างของคลิป แล้วอะไรคือเหตุผลที่ทำให้ผมตัดสินใจเปลี่ยนแปลงมันเป็นรูปแบบของตัวเอง เดี๋ยวเราจะไปรู้กันในคลิปนี้เลยครับ สำหรับปืนกระบอกนี้นะครับที่จะอยู่ในคลิปนี้ก็คือ DBSG Doombringer หรือก็คือ Double Barrel Shotgun Doombringer นั่นเอง คือปืนกระบอกนี้เนี่ยถ้าพูดกันในภาษาบ้านๆนะครับคือปืนลูกซองคู่ ปืนผู้ใหญ่บ้าน ปืนกำนัน เพราะว่า magazine หนึ่งเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 นัดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า status พื้นฐานของปืนกระบอกนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับปืนกระบอกนี้ตอนนี้อยู่ที่บวก 10 นะครับ status ตามนี้ damage อยู่ที่ 558 ต่อ 1 นัดที่ยิงออกไปนะครับต่อลูกปลาย 1 นัดเนี่ยแต่ว่าในการยิง 1 ครั้งเนี่ยเราจะมีลูกปลายเนี่ย6ลูกนะครับที่กระจายออกไปนะดังนั้นก็จะเป็น damage ที่คูณออกไปอีกทีหนึ่ง fire rate นะครับอยู่ที่ 180 magazine อยู่ที่ 2 นัด crit rate ของปืนกระบอกนี้นะครับค่าพื้นฐานอยู่ที่ 10% Weak Spot Damage อยู่ที่ 25% Crit Damage อยู่ที่ 30% ก่อนที่เราจะมาดูหลักการทำงานของปืนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าวิกิของเกมเนี่ยเขาบอกอะไรเราไว้บ้างวิกิของเกมนะครับมีการบอกไว้เลยว่าปืนกระบอกนี้ keyword ของปืนก็คือ The Bull's Eye นะครับเป็นปืน tag Bull's Eye นั่นเองก็คือเวลาเรายิงใส่ศัตรูเนี่ยก็จะมีโอกาสติด tag เป็นเคลือบสีฟ้าไว้นะครับเพื่อสร้างจุดอ่อนสร้างอะไรก็ตามตามเงื่อนไขที่ปืนเขียนไว้ แต่ความดีของปืนกระบอกนี้นะครับถ้าเป็น Bull's Eye อื่นๆนะครับที่เราใช้งานกันอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น Crossbow ตัว Eagle หรืออะไรก็ตามนะครับที่เรามีติด Bull's Eye เนี่ยปืนกระบอกนี้จะไม่เหมือนกันนะครับเพราะปืนกระบอกอื่นเนี่ยมีระยะเวลาที่จำกัด แต่ปืนกระบอกนี้คือถ้ายิงติดคือติดเลยแล้วติดยาวจนกว่าจะตายนะครับความแปลกของปืนนี้ก็คือเป็นอย่างนั้นเลยก็คือติดถาวรแน่นอน ติดเหนียวติดทนติดนานต้อง Doombringer โอ้โหยังกับสโลแกนขายของอะไรสักอย่าง เดี๋ยวเราไปดูในส่วนต่อไปของปืนกระบอกนี้นะครับ ปืนกระบอกนี้ก็สามารถได้รับจากWish Machine นะ ไม่ว่าจะเป็นการตีหาสุ่มได้หรือกดแลกเอาอันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้ปืนกระบอกนี้เนี่ยเขาแนะนำ key gear ไว้นะครับ ก็คือ Tactical Combat Shoe เรามาดูกันที่ Tactical Combat Shoe นะครับ มาดูกันว่ารองเท้านี้ที่เป็น key gear item ของปืนกระบอกนี้ที่วิกิแนะนำเนี่ยมันทำงานยังไงนะครับจากคำอธิบายที่เขาเขียนไว้นะครับเขาเขียนบอกไว้ว่าเมื่อเราโจมตีใส่ศัตรูที่ติด mark นะครับมันจะมีโอกาส 40%ที่จะ reload กระสุนเข้า magazine 1 นัดพร้อมทั้ง Recovery เลือด 1%ที่เสียไปนะดังนั้นในทุกๆ ครั้งที่เรายิงเนี่ยเราจะมีโอกาสรีกระสุนและรีเลือด 1%ด้วยตามอัตราเปอร์เซ็นต์คือ 40%นะหลักการทำงานของรองเท้าเป็นแบบนี้เลยนะ ส่วน mod ที่แนะนำก็จะเป็นการ amp จุดอ่อนตัว Core Effect นะครับก็จะเขียนไว้ว่า Effect ของ Blue Eye เนี่ยจะรุนแรงขึ้น 8%เราสามารถหาได้จากการลงบอสแมงมุมในระดับ Hard กับ Pro ขึ้นไป หรือว่าลง Rare Research Lab ก็ได้ ก็อันนี้ถ้าแนะนำในช่วงหลังๆ ใครที่ปลด phase 4แล้ว แนะนำให้ไปลง Prime War ในการหาจะดีกว่านะครับ เพราะว่าอะไรคลิปก่อนหน้าเรามีคำตอบไว้แล้วนะครับว่าทำไมการลง Prime War ในระดับ Pro Mode มันถึงคุ้มค่ากว่าการที่เราไปลง Monolith หรือว่าไซโลนะครับ ส่วน mod ชุดเกราะนะครับ ตัววิกิก็แนะนำไว้ว่าให้ใช้เป็น Most Wanted ตัว Most Wanted นะครับ Core Effect ก็คือทุกครั้งที่เราทำ damage ใส่กับ Monster Blue Eyes นะครับ status จะเพิ่ม ATK 5%ให้เลยนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 3 ครั้ง และระยะเวลาจะคงอยู่อยู่ที่ 8 วินาที สามารถหาได้จาก Boss Forsaken Giant นะครับ หรือลง Silo X1 ไม่ก็ Research Lab แล้วก็ Prime War นะครับ ถ้าแนะนำหาง่ายสุดก็ไปลงไซโลนะครับ ในกรณีที่จะเอามาใช้งานสำหรับทดสอบหรืออะไรก็ตามนะ ลงไซโลนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นส่วนของ Division นะครับว่าเราจะใช้ตัวอะไร ตัวนี้เขาแนะนำให้เป็น Witchmaker นะครับ เพราะว่าตัว Witchmaker เนี่ย ถ้าเกิดว่าโจมตีใส่เป้าหมายนะครับ จะติด Blue Eye ด้วย อันนี้ก็แล้วแต่เอาไปใช้งานนะ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลนะครับ แนะนำมาง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับปืนกระบอกนี้ Double Barrel Shotgun Doombringer นะ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะแทบไม่ได้ใช้ตามวิกิเลย ยกเว้น mod เดียวนะครับ ดังนั้นเรามาดูกันว่าในฉบับที่ผมทำเนี่ยมันเป็นยังไงสำหรับส่วนของ calibration ปืนนี้นะครับ อันนี้อาจจะแปลกนิดนึงนะครับ เพราะว่าจากทั้งหมดที่เคยทำคลิปมา ผมไม่เคยใช้ suffix crit damage 2แถวมาก่อน นอกจากปืนกระบอกนี้ เราจะใช้ Lightweight Style นะครับ เพื่อที่จะเพิ่ม Reload Speed อยู่ที่ 150%แล้วก็ suffix 2แถวจะเป็น crit damage ล้วนๆนะครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับสำหรับปืนกระบอกนี้ มาดูในเรื่องของ option หลักของปืนกระบอกนี้กันนะครับว่ามันทำงานยังไง ปืนกระบอกนี้เขียนบอกไปชัดเจนเลยนะครับว่ามีโอกาส 65%ที่จะ trigger Bullseye เมื่อโจมตี และเมื่อเราสังหารศัตรูที่ติด Bullseye ได้นะครับ เราจะได้รับ ATK เพิ่มขึ้น 6 หน่วย สูงสุด stack ได้ที่ 5 ครั้งเป็นเวลา 60 วินาที ซึ่งถ้าเกิดว่าเราสามารถฆ่าศัตรูได้ครบ 5 ตัวเนี่ย เราก็จะได้ damage เพิ่มขึ้นอีก 30 เลยนะ ถือว่าไม่น้อยเลยนะครับสำหรับลูกซองกระบอกนี้ หลังจากที่เราติด Trigger Bullseye เราจะได้รับ Damage Reduction อีก 5%เป็นเวลา 8 วินาที stack ได้สูงสุดถึง 4 ครั้งนะครับ ก็จะเป็น 20%เลยทีเดียว ส่วนเมื่อเราโจมตีเป้าหมายที่ติด Mark หรือ Bullseye อยู่นะครับ เราจะได้ crit rate เพิ่มขึ้น 30%คุ้นๆไหมครับกับการที่เพิ่ม crit rate 30%สำหรับเป้าหมายที่ติด Bullseye ใช่ครับ มันคือ Recurve Crossbow หลักการทำงานเหมือนกันเลย ถ้ามอนติด Bullseye อยู่ เราจะได้ crit rate 30%สำหรับการโจมตีใส่ศัตรู แต่ว่าตัว Recurve Crossbow เนี่ย มันติดอยู่แค่แป๊บเดียว แต่ตัวลูกซองกระบอกนี้ ติดทนนาน ติดถาวรจนกว่าเป้าหมายจะตาย ส่วนอาวุธรองนะครับ อื่นๆไม่มีอะไรนะครับ จริงๆแล้วเราใช้แค่ shotgun อย่างเดียวนะ ไม่ว่าจะเป็น melee หรือว่า อาวุธรองที่2เนี่ยไม่ได้จำเป็นสำหรับ build นี้เลยนะครับ ส่วนของสวมใส่อื่นๆนะครับ ตอนนี้ใช้เป็น 1 Falcon 1 Early Boot และก็ 4 Lone Wolf นะครับ เพราะว่าเราต้องการ Maximize Crit Rate Crit Damage ให้ได้มากที่สุด ดังนั้นเนี่ยผมเลยเลือกตัดสินใจไปแลก Lone Wolf มาให้ครบ 4 ชิ้น เรามาดูในส่วนของรองเท้าที่เป็น key gear ที่ผมเลือกใช้กันบ้างนะครับ Early Boot นะครับหรือ Boot on the Ground เนี่ยตัวนี้จะให้ผลเอฟเฟกดังนี้นะครับ เมื่อเราโจมตีศัตรูที่ติด mark อยู่นะครับ damage เราจะเพิ่มขึ้นอีก 30%ดังนั้นตัว shotgun Double Barrel Doombringer เนี่ยเราจะได้รับ damage เพิ่มขึ้นอีก 30%ถาวรเลยนะครับ จนกว่าเป้าหมายจะตาย ดังนั้นนี่เลยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆสำหรับ build นี้นะ มาดูในส่วนของ Accessory ปืนกันบ้างนะครับว่าผมใช้อะไรอยู่นะครับ ตอนนี้เลือกที่ใช้เป็น Tactical Laser Sight นะครับ ส่วนกระสุนจากคลิปตัวอย่างนะครับที่เราดูเนี่ยหลาย ๆ คลิปเนี่ยเขาจะใช้กระสุนพิเศษ ซึ่งผมไม่ใช้นะครับ เพราะมันเปลืองบวกกับง่ายสุดคือสิ่งที่เราใช้งานบ่อยคือทังสเตนนะครับ ดังนั้นผมจะทำให้เงื่อนไขในการทำ damage อะไรต่างๆนานาน้อยที่สุดแล้วกันนะครับ ผมไม่อยากทำให้เกมมันเล่นยากนะครับ ชีวิตก็ยากพอแล้ว มาดูในส่วนของ mod กันบ้างนะครับ Vulnerability Amplifier ตัวนี้จริงๆ แล้วเนี่ยมันไม่ได้ใช้งานเต็มประสิทธิภาพนะครับ แต่ที่ผมเลือกใช้งานอยู่ณปัจจุบันเนี่ย เพราะว่า Exclusive Attribute นะครับ Crit Damage เพิ่มขึ้นเมื่อเป้าหมายติด Blue Eye แต่ว่าถ้าจริงๆ แล้วถ้าจะเปลี่ยนนะครับ ผมจะเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้นะครับ เวลาฆ่าศัตรูที่ติด mark ได้นะครับ Bull's Eye จะกระจายไปใส่ศัตรูที่อยู่ใกล้เคียง 1 ตัวในระยะ 15 เมตรนะครับ คือตัว Exclusive Attribute อันนี้มันเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าโชคร้ายที่ผมตีไม่ติดสีม่วงหรือสีทองนะสำหรับตัวนี้ ผมก็เลยใช้งานเป็นตัวนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าเราได้ crit damage ที่สูงในขณะที่มอนติด Bull's Eye นะ จริงๆ 2 ตัวนี้ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัว amp จุดอ่อนของ Bull's Eye เนี่ยมันไม่ได้ใช้งานสำหรับ build นี้ เรามาดูในส่วนของ mod ตัวกันบ้างนะครับว่าชุดเกราะเนี่ยเราใส่ mod อะไรใน build นี้นะครับ ผมเลือกที่ใช้เป็น Fateful Strike เหมือนเดิม เพราะมันง่ายที่สุดในการเล่นแล้วครับ ด้วยความที่ผมลองเอาไปใช้งานจริงๆเนี่ยผลปรากฏว่าไม่ใช่กับศัตรูทุกตัวที่ลูกซองกระบอกนี้จะเอาไปทำงานได้จริงนะครับ การใช้งานจริงของลูกซองกระบอกนี้มันค่อนข้างยากพอสมควรนะครับ ด้วยความที่เป็นปืนลูกซอง magazine น้อย reload ช้านะครับ ถ้าไม่ใช้ตัว calibrate ที่แนะนำนะ มันจะ reload ช้าพอสมควร ดังนั้นการรีดประสิทธิภาพเนี่ยมันยากมาก แล้วทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าลูกซองเนี่ยมันกระจาย มันไม่ใช่กระสุน slug มันเป็นเกจธรรมดานะครับ ดังนั้นเนี่ยด้วยความกระจายของปืนเนี่ย การที่เราจะยิงเข้าจุดอ่อนในทุกๆ ครั้ง หรือศัตรูทุกๆ ตัวเนี่ยมันยากมากๆนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจหรือไม่ทำตามคลิปแล้วบิวใหม่ด้วยตัวเองเลยนะครับว่าเราจะดึงประสิทธิภาพของปืนกระบอกนี้ให้ง่ายและดีที่สุดยังไงบ้าง ตัดสินใจสุดท้ายมาจบที่ Fateful Strike นะครับ ไม่ดิวจุดอ่อนเราเน้น crit damage เลยนะครับ option ตามนี้เลยนะสำหรับ Fateful Strike mod หน้ากากกันบ้างครับ ตอนนี้ใส่เป็น Target Strike อยู่ ซึ่ง Target Strike เนี่ยเมื่อเราโจมตีใส่ศัตรูที่ติด mark นะครับเราจะได้ crit rate เพิ่มขึ้น 10% crit damage เพิ่มขึ้น 25%และเมื่อใส่ศัตรูที่ติด mark ก็มี Exclusive Attribute ติดมาด้วยนะครับ เป็น Crit Damage อีก 14%สำหรับศัตรูที่ติด mark อยู่ ส่วนตัว Weak Spot Damage เนี่ยไม่ได้ใช้นะครับ build นี้ มาดูกันที่ส่วนเสื้อกันบ้างนะครับ ด้วยความที่ลูกซองเนี่ยกระสุนน้อย แต่ว่ามันยิงยาก ดังนั้นการเอาตัวรอดจึงเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ผมเลือกใส่ Quick Comeback นะครับ เพราะว่าเราจะได้มี Movement Speed เพิ่มขึ้นเล็กน้อยเวลาเรา heal เราจะได้เอาตัวรอดได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็มี Op Crit Damage ติดมาด้วย กางเกงเหมือนเดิมครับ หลายหลาย build ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ Dead Shot เพิ่ม Crit Damage สูงสุด 45%นะครับ เมื่อเราโจมตี crit ใส่ศัตรูที่ไม่ใช่การใช้ melee weapon ดังนั้นตัวนี้มันจะส่งผลได้อย่างมากเลยนะครับ เพราะว่ากระสุนเป็นลูกปราย ดังนั้นการกระจายที่ติด crit เราจะได้ Maximize Crit Damage อย่างเต็มประสิทธิภาพแน่นอนนะครับ การยิง 2 ครั้งนี่คือคุ้มๆไปเลยนะครับ แล้วก็ติด Violence Crit Damage 15%มาด้วยนะครับ ถุงมือผมยังตัดสินใจใส่ Crit Amplifier Violence อยู่นะครับ เพราะว่าการมี Crit Rate และ Crit Damage ที่สูงมันดีมาก ๆสำหรับปืนกระบอกนี้ รองเท้านะครับ ปกติเนี่ยใน build อื่นๆเนี่ยผมจะใส่ Seclude Strike Violence ซึ่งมันใช้ไม่ได้นะครับสำหรับปืนกระบอกนี้ ลูกซองเนี่ยเราต้องอยู่ใกล้ในเป้าหมายมาก ๆ นะ ดังนั้น 7 เมตรเนี่ยเป็นไปไม่ได้แน่นอน ผมเลยตัดสินใจไปใส่เลือดแทนนะครับ แต่เราจะต้องหาเลือดที่ติด crit damage กับ weapon damage ด้วยนะ เพื่อที่เราจะได้เอามาทดแทนในส่วนของ buff อื่นๆที่เสียไป ผมเลยตัดสินใจใส่ Life Force Boost Violence ที่มี crit damage และ weapon damage ติดมาด้วยนะ มาดูในส่วนของ Cradle กันบ้างนะครับ Cradle อาจจะมีการปรับปรุงเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าการดึงประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยทำได้ แต่ขึ้นอยู่กับการไปใช้งานจริงด้วยนะว่าคุณจะทำหรือไม่ทำ มาดูส่วนแรกเลยนะครับ Handgun Enhancement ตัวนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าเราใช้ shotgun ดังนั้นตรงนี้ต้องติดมาด้วยนะครับ เพิ่ม damage 20%ส่วนตรงนี้ไม่ได้ใช้งานนะครับ เพราะเราไม่ได้ใช้อะไรเลยที่เป็นอาวุธรอง Rapid Aid นะครับติดมาสำคัญมาก Tactical Combo อันนี้ก็สำคัญนะครับ เพราะว่าเราจะได้ Weapon Damage 25%หลังจากที่เรารีกระสุน ดังนั้นเนี่ยตัว Weapon Damage แทบจะติดอยู่ตลอดเวลาเลยนะ Sprint นะครับทำให้เรามีโอกาสรอดได้มากขึ้น แล้วก็ลด Stamina Cost ด้วยนะครับ Bounty Hunter นะครับ อันนี้จะได้ใช้งานอยู่แค่อย่างเดียวก็คือ Weapon Damage 25%ส่วน Weak Spot Damage เนี่ยไม่ได้ใช้เลยนะครับ หลังจากที่เราฆ่าศัตรูได้เนี่ยอย่างน้อยใน 15 วินาทีเนี่ยเราจะมี Weapon Damage 25%แน่นอนนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ Deviation Master สุดท้ายผมก็ตัดสินใจใส่เข้ามานะครับ เพราะอะไร เพราะว่าการที่เราเล่นลูกซองเนี่ยเราจะต้องอยู่ใกล้บอสมาก ๆ ดังนั้นการเอาตัวรอดจึงเป็นเรื่องสำคัญ ผมจะแนะนำให้คุณใช้ตัว Deviant Jelly ที่เป็นการรีเลือดกับรี Sanity ให้เราเวลาที่เราอยู่ใกล้ๆตัวถุง Jelly นะครับ ดังนั้นเนี่ยพอเราเรียกออกมาแล้วเนี่ยเราก็จะดึงประสิทธิภาพในการเพิ่ม damage อีก 50%ได้นะครับ ดังนั้น Deviation Master เลยเป็นเรื่องสำคัญใน build นี้ และ Agility ผมก็หยิบมาใช้งานนะครับ เพราะว่ามันจะมีโอกาสที่เราจะได้กลิ้งบ่อยมากๆ การที่มี Damage Reduction มาลดความเสียหายให้ 15%เป็นเวลา 4 วิเนี่ยมันสำคัญเหมือนกันนะครับ เรื่องการเอาตัวรอดสำหรับลูกซองเนี่ยสำคัญมาก เรามาดูในการถือปืนกันว่า status ตอนถือปืนเฉยๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ตอนถือปืนลูกซองกระบอกนี้จะมี crit rate อยู่ที่ 35% crit damage จะอยู่ที่ 179% weapon damage bonus อยู่ที่ 55%ส่วน status อื่นๆ ตามนี้เลยนะครับ damage boss นะครับ ตามนี้เลยนะ ทีนี้ก่อนที่เราจะเอาไปยิงจริงเนี่ย ผมจะมาอธิบายเหตุผลนะครับว่าทำไมบิวที่เห็นอยู่ในคลิปที่ยิงบอสต้นไม้ 4 วิตายเนี่ยผมถึงไม่ทำเหตุผลที่1นะครับง่ายมากๆเลยคือมันมีบอสแค่ตัวนั้นตัวเดียวครับในเกมที่มันอยู่นิ่งๆ แต่บอสตัวอื่นในเกมเนี่ยมันเดินหมดนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็เลยไม่เลือกในการเอาไป test กับบอสต้นไม้และจะไม่ทำ build นั้นตาม เพราะว่า content หลักๆของเซิร์ฟ PVE อย่าง Prime War เนี่ยเราไม่มีบอสต้นไม้ให้ยิงนะครับดังนั้นบอสที่เราจะเจอหลักๆเลยเนี่ยจะเป็นตัว Ravenous Hunter นะครับแล้วก็ตัวนกแล้วก็ตัวหมา 3 ตัวเนี้ยมันเดินได้หมดนะครับดังนั้นการเอาไป test กับบอสต้นไม้เนี่ยตัดทิ้งได้เลยนะครับมันค่อนข้างเฉพาะทางมากๆ ผมเลยเลือกที่จะไม่บิวตามนั้น 2 นะครับไม่ใช่กับ monster ทุกตัว หรือบอสทุกตัวที่จะมีจุดอ่อนให้เรายิงตลอดเวลา ดังนั้นบิวแบบนั้นที่เล่น Weak Spot Damage ผมเลยตัดออกนะครับ อย่างที่ 3 ลูกซองต้องยิงในระยะที่ใกล้มากๆ และต้องการให้กระสุนติดทุกนัดเพื่อสร้าง damage ที่สูงที่สุด การที่คุณจะเอาเวลาไปเล็งเพื่อยิงจุดอ่อนที่เล็กมากๆของไม่ว่าจะเป็นตัว player หรือว่าศัตรูตัวเล็กๆเนี่ยมันยากครับ การใช้งานจริงเนี่ยยิงตัวเลยง่ายสุดประสิทธิภาพสูงสุดคือการยิงตัว ดังนั้นการยิงตัวไม่มีจุดอ่อน พอไม่มีจุดอ่อนเราก็ไม่ใช้ Weak Spot Damage build นี้เราจะเล่นที่ยิงตัวล้วนๆ แล้วเราจะมาดูกันว่าพอบิวแบบนี้เนี่ยมันแรงจุใจคุณหรือเปล่า แล้วมันจะเล่นง่ายขึ้นในแบบที่คุณมองไหม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าถ้าเล่นจริงๆเนี่ยแบบไม่ต้อง buff อะไรเยอะเลยนะแค่ยิงเฉยๆเนี่ย damage มันเท่าไหร่นะครับยิงตัวล้วนๆนะครับแล้วเราจะมาดูกันว่า Max Stack ของ Lone Wolf บวกกับของปืน เราจะรีด DPS ได้สูงสุดกับหุ่น dummy ที่เท่าไหร่มาดูเลยครับ ตอนนี้ Max Stack ทั้งหมดแล้วนะครับ DPS อยู่ที่ 35,000 นะครับ มันไม่น้อยเลยนะครับสำหรับลูกซองในระยะใกล้ๆ เรามาดูที่ crit rate กับ crit damage กันครับ ปืนกระบอกนี้อันนี้เป็น status ที่ยังไม่รวมกับการโจมตีศัตรูที่ติด Bullseye นะครับ crit rate เราจะอยู่ที่ 43%แต่ถ้าเราไปบวกอีก 30%สำหรับโจมตีศัตรูที่ติด Bullseye เนี่ยเราจะได้อยู่ที่ 73%มันเยอะมากนะครับสำหรับการเอาไปใช้งานกับลูกซองนะ รวมถึง crit damage ปืนกระบอกนี้ที่ max stack ทุกอย่างนะครับไม่รวม buff ไม่รวมอาหาร buff ไม่รวมการเรียก Deviation มาใช้ จะมี crit damage อยู่ที่ 239%รวมถึงมี Weapon Damage Bonus อีก 55%นะครับ แล้วก็ status อื่นๆ ตามนี้เลยนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของการ Maximize Damage เพิ่มเติมอีกหนึ่งอย่างก็คือการสู้คู่กับ Deviation ผมใช้ Deviation ตัวนี้อยู่นะครับ ตอนนี้ผมใช้ Deviant ที่เป็น Feathering Gel นะครับ เราสามารถหาได้จากการไปฆ่า Boss Gatling นั่นแหละ ทีนี้เรามาดูกันบ้างครับว่าถ้าเราเรียก Deviation เนี่ยมาตั้งอยู่ข้างๆเนี่ย เราจะรีด damage ช่วงต้นได้เท่าไหร่ DPS จะอยู่ที่ราว 50,000 เลยนะครับ หลังจากที่เราเรียกออกมาเนี่ย ตลอดระยะเวลาเนี่ย ตั้งแต่ต้นจนถึงปลายทางของ Max Stack ของทุกๆอย่างนะครับ จะอยู่ที่ 50,000 นะ จะกระโดดจากช่วง 32,000 35,000 เนี่ย ไปจนอยู่ที่ 48,000 49,000 50,000 ได้เลยนะสำหรับลูกซองกระบอกนี้ เป็นยังไงครับสำหรับการทดสอบกับหุ่น dummy ง่ายๆ จะเห็นได้เลยนะครับว่ามันใช้งานง่ายมากๆนะสำหรับ build ที่ผมทำออกมา เพราะว่าคุณไม่ต้องไปกังวลเลยว่าจุดอ่อนบอสจะอยู่ตรงไหน จะยิงถึงหรือเปล่า ยิงเข้า damage ครบไหมไม่ต้องคิดเลยนะครับ ขอแค่คุณไปยิงในจุดที่ยิงโดน และสามารถทำ damage ได้เต็มประสิทธิภาพมากที่สุดก็พอแล้วนะครับ ปืนกระบอกนี้ก็จะทำงานเต็มประสิทธิภาพของมันแล้วนะครับ ทีนี้ในส่วนของการเอาไปทดสอบการใช้งานจริงเนี่ย ผมจะไม่เอาไปทดสอบกับต้นไม้นะครับ เพราะว่าบอสทุกตัวมันเดินได้นะครับ ยกเว้นตัวนั้นตัวเดียวกับ Forsaken Giant ซึ่งผมก็จะละไว้สิ่งที่เอาไปใช้งานจริงนะครับ ก็จะมีเหมือนเดิมนะครับ ผมจะเอาไปทดสอบกับบอส Shadow Hound แล้วก็ไซโลตู้เย็น เพื่อที่จะได้ดูนะครับว่าถ้าบอสที่มีจุดอ่อนที่ใหญ่แล้วมันเดินได้เยอะๆเนี่ยลูกซองกระบอกนี้มันจะไหวหรือเปล่า แล้วมันจะใช้เวลานานแค่ไหน หรือถ้าบอสไม่มีจุดอ่อนเลยเนี่ยลูกซองกระบอกนี้มันยังพอเล่นได้ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันในท้ายคลิปกันเลยนะครับ ส่วนใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับแล้วยังไม่ได้กด sub กดไลค์ก็อย่าลืมกดให้กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับแล้วก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ใต้คลิปเลยนะครับผมก็จะตอบเท่าที่ตอบได้นะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ได้ไหม What? ไปเนี่ยตกไหนนะ What?